ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่บทที่ 2.1 ครับ เทคโนโลยีการคัดเลือกพื้นที่เพาะปลูก การตรวจสอบสภาพภูมิอากาศ บทนี้ก็สำคัญนะครับ เป็นบทต้นน้ำเลย ที่เราจะต้องนำองค์ความรู้หลาย ๆ ศาสตร์มารวมกันนะครับอาทิแรกนะครับ เช่น การนำพื้นที่นะฮะมาวิเคราะห์เพื่อที่จะออกแบบการเพาะปลูกของเราให้มีประสิทธิภาพสูงที่สุด เทคโนโลยีในปัจจุบันก็สามารถที่จะช่วยในเรื่องของการพิจารณาข้อมูล การออกแบบพื้นที่นะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอทั้งหมด 3 นะครับเครื่องมือที่จะช่วยให้ท่านทำการเกษตรง่ายขึ้นครับ อันแรกครับก็คือ Google Map นะครับเป็นเครื่องมือนะครับเราสามารถเชื่อมโยงจากแอปพลิเคชันนะครับของเราในมือถือในการวิเคราะห์พื้นที่นะครับว่าเราจะออกแบบพื้นที่แปลงกี่เปอร์เซ็นต์นะครับใน 100%เพื่อที่จะวางแผนได้ถูกต้องในการพัฒนา หรือว่าการปลูกพืชของเราได้นะครับ อีกหนึ่งอย่างครับผมในเรื่องขององค์กรที่เป็นข้อมูลสารสนเทศของประเทศไทยเลยครับก็คือ GISTDA ครับผม ที่จะรวบรวมนะครับองค์ความรู้ต่างๆ มากมายนะครับ ผ่านดาวเทียม อาทิเช่น เรื่องของความชันในพื้นที่นะครับ ความสูงต่ำเรื่องของภาพถ่ายดาวเทียมที่จะมาวิเคราะห์ปริมาณนะครับ แร่ธาตุปริมาณการปลูกพืชต่างๆ ของประเทศไทยเราได้ สามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้เลยนะครับ อีกอันนึงนะครับ ถ้าเรามีข้อมูลทาง Google Map นะครับ GISTDA เรียบร้อยแล้วนะครับ เรา คิดว่าจะปลูกพืช อะไรที่เหมาะสมกับพื้นที่ของเรานะครับ ก็มีเครื่องมือครับคือ AgriMap นะครับที่จะช่วยในเรื่องของข้อมูลสนับสนุน ว่า ในพื้นที่ของเราเหมาะสมกับการปลูกพืชอะไรในแต่ละภูมิภาคนะครับ เพราะว่าข้อมูลนี้จากกรมวิชาการเกษตรได้รวบรวมข้อมูลพืชต่างๆ ทั่วประเทศไทยไว้เบื้องต้นนะครับ สามารถที่จะนำข้อมูลเหล่านี้มาพินิจพิจารณาเลือกสรรให้อย่างเหมาะสม เหมาะสมกับงบประมาณของเราด้วยนะครับ และ ส่งเสริมให้นะครับปลูกพืชที่เป็นปัจจัยหลัก หรือว่าพืชที่เป็นพืชเศรษฐกิจของไทยเราได้ด้วยนะครับ ในการออกแบบพื้นที่นะฮะสำคัญว่าจะปลูกพืชอะไรนะครับ สรุปแล้วนะครับ วันนี้เรามี 3 เครื่องมือที่จะมาช่วยทำให้เกษตรเราง่ายขึ้นนะครับ ฝากไว้ด้วยว่าเราจะทำการเกษตรพื้นที่ดีนะครับชัยภูมิดี มีชัยไปกว่าครึ่งฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ